ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอคลิปวิดีโอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลคำชะอีนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 5 คนค่ะ ได้แก่
สวัสดีครับ ผมนายพงศักดิ์วังอาจครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชราพรล่มศรีเลขที่ 12 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริศราสุวรรณไตรค่ะ เลขที่ 18 นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนันต์ราเมเลขที่ 23 ครับ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐวัฒน์กาวชูเลขที่ 24 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับ
การจัดทำโครงงานครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวในตำบลคำชะอี และทั้งนี้ยังส่งเสริมรายได้ให้แก่ผู้คนในตำบลคำชะอีด้วยค่ะ ไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดป่าวิเวกวัฒนาราม หรืออีกชื่อหนึ่งวัดหลวงปู่จามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
ภายในวัดจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก อุโบสถสังฆกรรม ภายนอกจะเป็นลานกว้าง เหมาะแก่การใช้ในพิธีกรรม ส่วนภายในอุโบสถสังฆกรรม จะมีรูป พุทธสาวก และชีวประวัติของหลวงปู่จาม
ค่ะ ลักษณะเด่นของวัดนะคะ ก็จะมีเจดีย์บู่ทองกิตินะคะ
เป็นเจดีย์5ยอด ตั้งอยู่บนฐานกว้าง 13 เมตร ยาว 13 เมตร สูงจากพื้น 45 เมตร โดยภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก ภายในวัดยังมีส่วนจัดแสดงอรรถประวัติและหลักคำสอนของท่าน ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นและเงียบสงบ นี้เราอยู่กันที่น้ำตกศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเดินทางเป็นระยะการเดินทางจากตำบลคำชะอีไปยังน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ประมาณ 13 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20-30 นาทีสำหรับคนที่ชื่นชอบในการปั่นจักรยาน สามารถปั่นจักรยานไปได้ และชมธรรมชาติสองฝั่ง น้ำตกศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูสิฐาน บ้านแก้งช้างเงียม ตำบลคำชะอี น้ำตกแห่งนี้เมื่อก่อนชาวบ้านเรียกว่าน้ำตกตัดต้นภูสิฐาน ต่อมาทางจังหวัดมุกดาหารได้ตั้งชื่อใหม่ว่า น้ำตกศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุผลว่าเมื่อใดมีการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่จะนำน้ำที่นี่ไปประกอบพิธี เพราะถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่สูง ใสสะอาดที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลคำชะอีนะคะ ชลประทานบ้านคำชะอีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลคำชะอีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมกันนะคะ ถ้าเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของตำบลคำชะอีนะคะ ที่อยู่ ข้างบนของชลประทานก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำนะคะของ ตำบลคำชะอีเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูที่เขื่อนกันแบบชัดๆเลยนะคะ ตรงนู้นค่ะ ก็เป็นวิวของข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่ด้านบนแล้วนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกานะคะ วัยรุ่นก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เมื่อค่ำๆนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นบ้านคำชะอีนะคะ ขึ้นมาเล่น จับกลุ่มกันเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชลประทานบ้านคำชะอีของเรานะคะนั่นก็คือ ร้านอาหารภัตตาคารบ้านสวนนะคะ มาถ่ายรูปได้สวยมากเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของบ้านคำชะอีค่ะ บรรยากาศแบบสวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนที่อยู่ด้านหลังของ หน่วยพัฒนาการหน่วยพัฒนานะคะของนพคค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าวิวัฒนาราม หรือวัดถ้ำเจียนะครับ ภายนอกวัดนะครับมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมาก และภายในศาลาวัดนะครับ ยังมีพระแก้วมรกตใช้สำหรับงานพิธี นอกจากนี้ยังมีโครงการค่ายพุทธธรรม เพื่อส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาอีกด้วย
ประมาณนี้นะให้อยู่บรรยากาศ
และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ พระธาตุโพธิญาณของวัดถ้ำเจียนะครับ นี่คือพระธาตุโพธิญาณสร้างเพื่อจำลองพระธาตุพนมขนาดเล็กนะครับ ถ้ำอีเกอร์นะครับ ภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูป และภายนอกถ้ำจะมีวิวที่สวยงาม สามารถส่องถึงทั่วตำบลบ้านคำชะอีได้เลยครับผม